สวัสดีครับ STEEL Review นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนเสียงเรียกเข้าใน iPhone นะครับผม โดยไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับ แถมยังฟรีอีกด้วยนะครับผม วิธีการก็ง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะครับ แอปพลิเคชันที่ต้องดาวน์โหลดมานะครับผมที่จะแนะนำนะครับผมก็จะมี GarageBand นะครับผม อ่ะก็เข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับผมที่ App Store นะครับ หน้าตาแอปพลิเคชัน GarageBand ก็แบบนี้นะครับผม ให้ทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดไฟล์ เอ็ม พี สาม นะครับผมให้เข้าไปที่ Safari นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็ในช่องค้นหานะครับผมให้พิมพ์ชื่อเว็บไซต์นะครับ Z E D G E R net นะครับผม อ่าแล้วก็ go นะเมื่อมาอยู่ในหน้านี้นะครับ ให้มากดที่คำว่า Web Browser นะครับ เมื่อมาอยู่ในหน้านี้นะครับผมให้ไปเลือกคำว่า Ringtone นะครับ เมื่อมาอยู่ในหน้านี้นะครับผมเราก็จะเจอกับ Ringtone เยอะแยะเลยนะครับผมเราสามารถที่จะกด Preview เพื่อฟังเสียงได้นะครับผมแต่หากต้องการจะได้เสียง Ringtone แบบที่ผมได้ Preview ไปตอนต้นนะครับผมก็มาพิมพ์ที่ช่องค้นหานะครับ ตรงนี้นะครับผมด้านบนนะ กดเข้าไปนะครับ พิมพ์คำว่า iPhone Ringtone นะครับผม I P H O N E นะครับ R I N G T O N E นะครับผมแล้วก็กดไปที่รูปแว่นนะครับปึ๊บ อ่ะก็จะมาเจอกับเสียงริงโทนของ iPhone นะครับผมมีเยอะเลยนะครับ เยอะมากนะครับผมอ่ะลองกดฟังดู อ่ะมีเยอะเลยนะครับผมหลายรูปแบบนะครับ แต่เสียงริงโทนที่ผมได้พรีวิวไปตอนต้นก็เป็นชื่อนี้นะครับผมอ่ะกดเข้าไปดูปึ๊บ อ่ะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดาวน์โหลดเสียงนี้กันนะครับผมอ่ะกดไปที่รูปนี้นะครับผมสองทีตึกตึก แล้วก็ให้มากดที่คำว่า continue on browser นะครับ โอเคก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับผมให้เลื่อนขึ้นมานิดนึงนะครับผมไปกดที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็รอประมาณสิบวินาทีนะครับผม เมื่อเรารอครบสิบวินะครับผมก็จะขึ้นข้อความมาแบบนี้นะครับให้เรากดคำว่าดาวน์โหลดนะครับ อ่าสังเกตที่รูปลูกศรด้านล่างซ้ายนะครับผมกดเข้าไปดูนะครับ กดไปดูที่รายการดาวน์โหลดนะครับ อ่าโอเคตอนนี้ก็ดาวน์โหลดมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมอ่ะกดเสร็จสิ้นนะครับผมต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปเข้าที่แอปพลิเคชัน GarageBand นะครับเข้าไปที่ GarageBand นะครับ เมื่อเข้ามาที่ GarageBand แล้วนะครับผมให้มากดคำว่าต่อไปนะครับ อ่ากดต่อไปอีกนะครับผมกดอนุญาตนะครับ อ่าแล้วก็เลื่อนมานะครับผม ไปหาเมนูนะครับ อ่ารูปนี้นะครับผมเครื่องอัดเสียงนะครับให้มากดที่คำว่าเครื่องดนตรีนะครับผมที่เป็นรูปกีตาร์กับรูปไมโครโฟนนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับผมให้มากดปิดเสียงดนตรีตรงนี้ก่อนนะครับ ปึ๊บนะครับผมอ่ะแล้วเราก็ไปกดที่ รูปตรงนี้นะครับผมที่เป็นขีดๆตรงนี้นะครับกดเข้าไปปึ๊บ อาจจะเป็นแบบนี้นะครับต่อมานะครับผมให้มากดที่รูปบวกตรงนี้นะครับกดไปทีนึงปึ๊บนะครับ อ่ะมันจะเป็นบวกตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับผมกดไปทีนึงนะครับแล้วก็มากดตรงคำว่าแปดห้องตรงนี้นะครับกดไปทีนึง อ่าแล้วเราก็มาเลือกที่คำว่าอัตโนมัตินะครับ ปึ๊บอ่ะเสร็จแล้วก็กดที่ว่างปึ๊บนะครับต่อมานะครับให้มากดที่รูปสัญลักษณ์วนลูปตรงนี้นะครับกดไปทีนึงนะครับผมไปที่คำว่าไฟล์นะครับ ไปที่คำว่าเลือกหารายการจากแอปไฟล์ ในหน้านี้นะครับผมก็จะแสดงไฟล์ เอ็ม พี สาม ที่ได้ดาวน์โหลดมาล่าสุดเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเราก็มาเลือกไฟล์ล่าสุดที่เราได้ดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็กดเข้าไปนะครับปุ๊บ อ่าตอนนี้ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดก็เข้ามาแล้วนะครับให้กดค้างไว้นะครับ อ่ามันจะลอยๆแบบนี้นะครับเราก็ลากมาวางได้เลยนะครับผมอ่ะมาวางที่แถวแรกนะครับผมอ่าจะขึ้นมาแบบนี้นะครับเราก็ย่อได้นะครับผมอ่าจะเป็นแบบนี้นะครับก็มากดฟังเสียงกันดูนะครับผมว่าเสียงจะเป็นยังไง ต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มเสียงนี้นะครับผมไปเป็นเสียงเรียกเข้าในโฟนกันนะครับให้มากดที่สามเหลี่ยมชี้ลงน้อยๆตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปที่นึงปุ๊บนะครับกดไปที่เพลงของฉันปั๊บเข้าไป โอเคนะครับผมอ่ะตอนนี้ไฟล์ก็กำลังเซฟนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่าเมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดค้างไว้ อ่าแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็มากดที่คำว่าแชร์ อ่าไปที่คำว่าเสียงเรียกเข้านะครับ กดต่อไป แล้วเราก็มาเปลี่ยนชื่อเสียงเรียกเข้าของเราได้นะครับผม อ่าเมื่อเปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วนะครับก็กด Done นะครับ เสร็จแล้วก็กดส่งออกนะครับ รอสักครู่นะครับไม่นาน โอเค ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมกดตกลงนะครับ อ่ะแล้วเราก็ออกไปนะครับผม ต่อมานะครับผมให้เราไปที่การตั้งค่านะครับ ไปที่คำว่าเสียงและการสั่นนะครับ แล้วไปหาคำว่าเสียงเรียกเข้า อ่ะจะเจอกับไฟล์เสียงเรียกเข้าที่เราได้เพิ่มไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมมาแล้วนะครับผม ตรงนี้ผมตั้งไว้ว่า Still หนึ่งนะครับ กดไปดู อ่า เสียงก็มาเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราลองโทรเข้ากันดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับผม อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการเปลี่ยนเสียงเรียกเข้า iPhone นะครับผมซึ่งวิธีการเปลี่ยนก็ง่ายมากๆนะครับผมยังไงก็ลองทำตามคลิปนี้กันดูนะครับผมและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ติดปัญหาตรงไหนนะครับสามารถพิมพ์สอบถามไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากแชร์คลิปนี้นะครับให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปรีวิวใหม่ๆจากช่อง STEEL Review Channel นะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ